เวลาเราไลฟ์สดค่ะนะคะ เพื่อนคนนั้นน่ะต้องบอกให้เขากดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วให้เขาเลือกกด เตือนทุกอย่างเกี่ยวกับช่องของเรานะคะ ให้เตือนทุกอย่างเลย แสดงว่าเราเนี่ยแบบพิเศษสำหรับเขามาก มีอะไรเนี่ยเขาถึงจะแจ้งเตือนนะคะ เพราะอะไรเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้ เออเย่เย่ได้ของขวัญนะคะ อะไรเอ่ยน่ารักจังเลย <laughs> ขอบคุณมากค่ะน้องนิดนะคะ ขอบคุณนะคะ มีคนเขาส่งความปรารถนาดีให้เรา
เนี่ยมีคนเขาส่งความปรารถนาดีให้เรา
เมื่อก่อนพี่กี้ไม่เอาเลยนะ
เมื่อก่อนพี่กี้ไม่เอาเลยนะ
ไม่เอาอะไรใครทั้งนั้นแต่ไม่ได้นะ
ไม่เอาอะไรใครทั้งนั้นแต่ไม่ได้นะ
เราก็รับด้วยความเต็มใจและคำขอบคุณ
เราก็รับด้วยความเต็มใจและคำขอบคุณ
นะคะอย่างซาบซึ้งเนาะ
นะคะอย่างซาบซึ้งเนาะ
เย
เย้
น้องนิดส่งอะไรให้พี่กี้กระดาษโปรยขอบคุณมากๆค่ะ
น้องนิดส่งอะไรให้พี่กี้กระดาษโปรยขอบคุณมากๆค่ะ
ชอบเลย หนุ่มๆจะตึมเลยใช่ไหมเอาใครอยากแบบว่าหนุ่มๆตึมต้องไปห้องน้องแอปนะคะ ใครไลฟ์ตอนไหนสแลชมาบอกเพื่อนด้วยนะคะ จะได้มีคนเข้าไปดูเยอะๆค่ะ
Happy Birthday ค่ะครูพี่กี้ ขอให้ครูพี่กี้มีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง ขอให้รวยรวยเฮงเฮง Happy Birthday นะคะ รักค่ะ จุ๊บจุ๊บ